มีดหมอหลวงพ่อเดิม มีดหมออันดับหนึ่งของวงการโจรเสือที่ว่าหนังเหนียวยังกลัว นัดแรกไม่ออก นัดสองไม่โดน มีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับก็คือสุดยอดแห่งเทพศาสตราวุธอันดับหนึ่งของวงการเครื่องรางของขลังเลยก็ว่าได้ พุทธคุณครอบจักรวาลคุ้มครองป้องกันภัยอันตรายครบถ้วน มีดหมอนี้นะครับก็จัดเป็นเครื่องรางของขลังอีกชนิดหนึ่งซึ่งแต่ละท้องถิ่นก็เรียกไม่เหมือนกัน บางก็เรียกว่ามีดปราบภัยลีพีนามีดเทพศาสตราวุธ มีดด้ามงา มีดเหน็บ หรือบางท่านเรียกว่ามีดควานช้างก็มี นี่คือเรื่องราวมีดหมอหลวงพ่อเดิม ที่โจรเสือหนังเหนียวยังกลัวนะครับและเคยช่วยชีวิตจอมพลป.พิบูลสงครามมาแล้ว เมื่อครั้งหนึ่งนะครับหลวงพิบูลนะครับหรือตำแหน่งจอมพลป.พิบูลสงครามในขณะนั้น ถูกคนสนิทชื่อว่านายลีลอบยิงในห้องของท่านเอง โดยเรียกกันว่านัดแรกยิงไม่ออก นัดสองยิงไม่โดน สิ่งที่หลวงพิบูลนะครับมีติดกระเป๋าเสื้อมีเพียงชิ้นเดียวเท่านั้นก็คือมีดหมอของหลวงพ่อเดิม ขนาดจิ๋วเท่านั้นเอง โดยในนัดแรกที่นายลียิงจากด้านหลังนั้น กระสุนปืนไม่ลั่นออกมาเพราะมีผลเป็นมหาอุด แต่เมื่อหันหน้ามาเผชิญกันซึ่งหน้า คราวนี้ท่านคงตกใจนะครับทำให้กระสุนลั่นออกมา แต่ด้วยกริยาคมที่แฝงไว้ในมีดหมอของเทพศาสตราจึงเบี่ยงกระสุนให้เป็นผลทางแคล้วคลาดก็เป็นเหตุให้ท่านรอดจากเงื้อมมือของมัจจุราชอย่างหวุดหวิดทั้งที่นายลีเคยผ่านการฝึกใช้อาวุธมาเป็นอย่างดีตอนเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิม มีดหมออันดับหนึ่งของวงการโจรเสือที่ว่าหนังเหนียวยังกลัว นัดแรกไม่ออก นัดสองไม่โดน มีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับก็คือสุดยอดแห่งเทพศาสตราวุธอันดับหนึ่งของวงการเครื่องรางของขลังเลยก็ว่าได้ พุทธคุณครอบจักรวาลคุ้มครองป้องกันภัยอันตรายครบถ้วน มีดหมอนี้นะครับก็จัดเป็นเครื่องรางของขลังอีกชนิดหนึ่งซึ่งแต่ละท้องถิ่นก็เรียกไม่เหมือนกัน บางก็เรียกว่ามีดปราบภัยลีพีนามีดเทพศาสตราวุธ มีดด้ามงา มีดเหน็บ หรือบางท่านเรียกว่ามีดควานช้างก็มี นี่คือเรื่องราวมีดหมอหลวงพ่อเดิม ที่โจรเสือหนังเหนียวยังกลัวนะครับและเคยช่วยชีวิตจอมพลป.พิบูลสงครามมาแล้ว เมื่อครั้งหนึ่งนะครับหลวงพิบูลนะครับหรือตำแหน่งจอมพลป.พิบูลสงครามในขณะนั้น ถูกคนสนิทชื่อว่านายลีลอบยิงในห้องของท่านเอง โดยเรียกกันว่านัดแรกยิงไม่ออก นัดสองยิงไม่โดน สิ่งที่หลวงพิบูลนะครับมีติดกระเป๋าเสื้อมีเพียงชิ้นเดียวเท่านั้นก็คือมีดหมอของหลวงพ่อเดิม ขนาดจิ๋วเท่านั้นเอง โดยในนัดแรกที่นายลียิงจากด้านหลังนั้น กระสุนปืนไม่ลั่นออกมาเพราะมีผลเป็นมหาอุด แต่เมื่อหันหน้ามาเผชิญกันซึ่งหน้า คราวนี้ท่านคงตกใจนะครับทำให้กระสุนลั่นออกมา แต่ด้วยกริยาคมที่แฝงไว้ในมีดหมอของเทพศาสตราจึงเบี่ยงกระสุนให้เป็นผลทางแคล้วคลาดก็เป็นเหตุให้ท่านรอดจากเงื้อมมือของมัจจุราชอย่างหวุดหวิดทั้งที่นายลีเคยผ่านการฝึกใช้อาวุธมาเป็นอย่างดีตอนเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิม มีดหมออันดับหนึ่งของวงการโจรเสือที่ว่าหนังเหนียวยังกลัว นัดแรกไม่ออก นัดสองไม่โดน มีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับก็คือสุดยอดแห่งเทพศาสตราวุธอันดับหนึ่งของวงการเครื่องรางของขลังเลยก็ว่าได้ พุทธคุณครอบจักรวาลคุ้มครองป้องกันภัยอันตรายครบถ้วน มีดหมอนี้นะครับก็จัดเป็นเครื่องรางของขลังอีกชนิดหนึ่งซึ่งแต่ละท้องถิ่นก็เรียกไม่เหมือนกัน บางก็เรียกว่ามีดปราบภัยลีพีนามีดเทพศาสตราวุธ มีดด้ามงา มีดเหน็บหรือบางท่านเรียกว่ามีดควานช้างก็มีนี่คือเรื่องราวมีดหมอหลวงพ่อเดิมที่โจรเสือหนังเหนียวยังกลัวนะครับและเคยช่วยชีวิตจอมพลป.พิบูลสงครามมาแล้วเมื่อครั้งหนึ่งนะครับหลวงพิบูลนะครับหรือตำแหน่งจอมพลป.พิบูลสงครามในขณะนั้นถูกคนสนิทชื่อว่านายลีลอบยิงในห้องของท่านเองโดยเรียกกันว่านัดแรกยิงไม่ออกนัดสองยิงไม่โดนสิ่งที่หลวงพิบูลนะครับมีติดกระเป๋าเสื้อมีเพียงชิ้นเดียวเท่านั้นก็คือมีดหมอของหลวงพ่อเดิมขนาดจิ๋วเท่านั้นเองโดยในนัดแรกที่นายลียิงจากด้านหลังนั้นกระสุนปืนไม่ลั่นออกมาเพราะมีผลเป็นมหาอุดแต่เมื่อหันหน้ามาเผชิญกันซึ่งหน้าคราวนี้ท่านคงตกใจนะครับทำให้กระสุนลั่นออกมาแต่ด้วยกริยาคมที่แฝงไว้ในมีดหมอของเทพศาสตราจึงเบี่ยงกระสุนให้เป็นผลทางแคล้วคลาดก็เป็นเหตุให้ท่านรอดจากเงื้อมมือของมัจจุราชอย่างหวุดหวิดทั้งที่นายลีเคยผ่านการฝึกใช้อาวุธมาเป็นอย่างดีตอนมีดหมอหลวงพ่อเดิมมีดหมออันดับหนึ่งของวงการโจรเสือที่ว่าหนังเหนียวยังกลัวนัดแรกไม่ออกนัดสองไม่โดนมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับก็คือสุดยอดแห่งเทพศาสตราวุธอันดับหนึ่งของวงการเครื่องรางของขลังเลยก็ว่าได้พุทธคุณครอบจักรวาลคุ้มครองป้องกันภัยอันตรายครบถ้วนมีดหมอนี้นะครับก็จัดเป็นเครื่องรางของขลังอีกชนิดหนึ่งซึ่งแต่ละท้องถิ่นก็เรียกไม่เหมือนกันบางก็เรียกว่ามีดปราบภัยลีพีนามีดเทพศาสตราวุธมีดด้ามงามีดเหน็บหรือบางท่านเรียกว่ามีดควานช้างก็มีนี่คือเรื่องราวมีดหมอหลวงพ่อเดิมที่โจรเสือหนังเหนียวยังกลัวนะครับและเคยช่วยชีวิตจอมพลป.พิบูลสงครามมาแล้วเมื่อครั้งหนึ่งนะครับหลวงพิบูลนะครับหรือตำแหน่งจอมพลป.พิบูลสงครามในขณะนั้นถูกคนสนิทชื่อว่านายลีลอบยิงในห้องของท่านเองโดยเรียกกันว่านัดแรกยิงไม่ออกนัดสองยิงไม่โดนสิ่งที่หลวงพิบูลนะครับมีติดกระเป๋าเสื้อมีเพียงชิ้นเดียวเท่านั้นก็คือมีดหมอของหลวงพ่อเดิมขนาดจิ๋วเท่านั้นเองโดยในนัดแรกที่นายลียิงจากด้านหลังนั้นกระสุนปืนไม่ลั่นออกมาเพราะมีผลเป็นมหาอุดแต่เมื่อหันหน้ามาเผชิญกันซึ่งหน้าคราวนี้ท่านคงตกใจนะครับทำให้กระสุนลั่นออกมาแต่ด้วยกริยาคมที่แฝงไว้ในมีดหมอของเทพศาสตราจึงเบี่ยงกระสุนให้เป็นผลทางแคล้วคลาดก็เป็นเหตุให้ท่านรอดจากเงื้อมมือของมัจจุราชอย่างหวุดหวิดทั้งที่นายลีเคยผ่านการฝึกใช้อาวุธมาเป็นอย่างดีตอนเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมมีดหมออันดับหนึ่งของวงการโจรเสือที่ว่าหนังเหนียวยังกลัวนัดแรกไม่ออกนัดสองไม่โดนมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับก็คือสุดยอดแห่งเทพศาสตราวุธอันดับหนึ่งของวงการเครื่องรางของขลังเลยก็ว่าได้พุทธคุณครอบจักรวาลคุ้มครองป้องกันภัยอันตรายครบถ้วนมีดหมอนี้นะครับก็จัดเป็นเครื่องรางของขลังอีกชนิดหนึ่งซึ่งแต่ละท้องถิ่นก็เรียกไม่เหมือนกันบางก็เรียกว่ามีดปราบภัยลีพีนามีดเทพศาสตราวุธมีดด้ามงามีดเหน็บหรือบางท่านเรียกว่ามีดควานช้างก็มีนี่คือเรื่องราวมีดหมอหลวงพ่อเดิมที่โจรเสือหนังเหนียวยังกลัวนะครับและเคยช่วยชีวิตจอมพลป.พิบูลสงครามมาแล้วเมื่อครั้งหนึ่งนะครับหลวงพิบูลนะครับหรือตำแหน่งจอมพลป.พิบูลสงครามในขณะนั้นถูกคนสนิทชื่อว่านายลี